ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายหลายคนค่ะ วันนี้เราก็มาทำตามสัญญาเนาะโอ้มันงามแท้วะ มันงาม หรือจะเอามองนี่บ่ บ่เฮ้ย เอามองนี่บ่ ผู้ละถึงผู้ ฮะ บ่ เรือคนพันแห่งกินคือคือมือบ่ ผู้ละมองผู้ละมองก่อนไล่เอาเช่าผู้ปะ ไปทางไหน มาถึงนาแล้วเด้อพี่น้อง เฮ็ดตามสัญญามันงามแต่แท้มองนี่เนาะ น้ำแห้งแล้วนี่ว่ะ ขุดกระปู โอ้ย ปลาหกแทะ ไปทางนี้ดีกว่า เพอ ลงไปทาง ตรงนี้ดีกว่า ค่อยเดินไป ไม่มีแหงที่จะเดิน เหนื่อย ไปทำบ้านให้เจ้านาเนาะ เจ้านาเพิ่นอยากได้บ้าน ก็จะไปทำตามนี่แหละ โอ้ย ขึ้นตรงไหน ขึ้นตรงนี้ อืม ขึ้นตรงนี้ลงตรงนี้ ผูกผักกันโจง เยอะแยะ มาถึงนายาย แปดหรือเก้าอ่ะ ตาก็มองไม่ค่อยเห็นเนาะ สี่หรือแปดวะ สี่นาที มองนี่มองนี่ มองนี่ เออ ไม่ได้ค่อยขึ้นไปก็ยากได้ เวลาค่อยขึ้นไปเฮ็ดพันมันไก่เมื่อยไหม ยายมองกกแดงนะบ่ โอ้ยน้ำมาท่วมอันนั้นนะ น้ำหุมา
แป๊กจะมีที่ขนาดนี้แหละเฝ้าอยู่นี่แหละ ตัวมาน้อยก็พิษโตหรอ พิษเลยล่ะ ที่โยนมันผูกเงาผูก เงาผูก เมื่อกี้มันละไว้หันมันย้ายมันคือผูก
ชูว่าไว้มองใด ไก่ผู้เทิงผู้
อืม
ไว้มองกงมะขามให้เป็นยังจ้ะ
มาแปะนะฮะมายุยุพอดี
โอ้ยลกตรงนี้นะเนาะ ตะกี้ก็อยู่กกดูแล้ว ดูเฮิงผูก โอ้ยไปฮอดได้ ไปมีฮอด ชัวอยู่มองเลยเดนี่นั้น มันมีแม่นาเฮาได้ให้เขาได้อันนั้นน่ะ อุ้ย ดูชิเลือกก็ห้องมาอยู่ เอ้าอยู่มองไหน เอามองนี่บ่ เออเอากมะขามให้บ่ เออนี่เบา โอ้ย ทะลุเลย ตะกี้ก็เฮ็ดอยู่แต่ปุ้นละมองห้องถึงพุ่นละ ไปบ่ไหวแล้วก็เอิ้นเอา เพราะว่า ทำบ้านให้เจ้าที่ ยายขอจบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนี่นายายค่ะ นี่ห้องน้ำ ห้องน้ำที่ไหลลงจากนายายนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ